โปรโมชั่นปลายปีที่SoundDDจัดเต็ม สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะต้องบอกว่าทางSoundDDของเราเนี่ย
ค่ะ
Mix and Match กันแล้ว จับคู่มาให้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ระหว่าง mix สุดฮอตนะฮะกับลำโพงสุดเจ๋งนะฮะสองค่ายนี้ Mix and Match กันอีกแล้ว
ค่ะ
ปลายปีแบบนี้ก็ต้องจัดชุดแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม สามารถไปใช้งานที่หลากหลายมากๆนะครับ ซึ่งตัวแรกเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับมิกเซอร์จาก SOUNDVISION น้องสายฟ้า ว่ามาสิโดดเด่นยังไงบ้าง
นี่นะคะ SOUNDVISION AMX-08 นะคะ จุดเด่นเขาเลยนะคะ ที่หนูชอบเลยนะคะ นี่เขามีไฟนะคะ สามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะคะ จะได้เห็นชัดๆเลยนะคะ ตอนทำงาน แล้วก็เขา built in นะคะพี่เทพ
ไหน
เอฟเฟกมาให้ถึง 24 preset เลยค่ะ
ไปใช้กับเครื่องดนตรีก็ได้
ยังไม่พอค่ะ เขา built in Bluetooth มาให้ด้วยนะคะนี่อยู่ตรงนี้ Bluetooth
ไหนโอ้ ครับผม
สำหรับบลูทูธนะคะ เป็นเวอร์ชัน5.0 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ
Power Phantom
Power Phantom นะคะ แยกอิสระนะคะ
และอีกนี่น้องสายฟ้านี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
พี่เทพชอบตรงนี้ที่เขาไม่กักคือ Channel ของเขาเรียกว่า EQ
ค่ะ
EQ นี่จัดเต็มเลยนะฮะ3 band แล้วมี Sweep EQ ด้วยเนี่ยช่องที่เป็นสเตอริโอนะ 5 6 7 8 ก็ยังให้ EQ แบบจัดเต็มด้วยนะฮะ4ย่านด้วยกันนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็อาจจะเป็นแค่ low กับ high แค่นั้นเอง อันนี้ให้มาแบบไม่กักนะ
ค่ะ
แล้วก็pre mic ตามสเปคเขาบอกว่าเป็น ultra low noise ก็คือความผิดเพี้ยนที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
อันนี้จุดเด่นนะ ถัดมามาดูชิ้นนี้กันบ้างครับท่านผู้ชม นี่ลำโพง JBL นะ ค่ายดังนะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น IRX 108BT ครับ 108 ก็คือเป็นลำโพง 8 นิ้ว 2 ทางแบบ Active นะ ให้กำลังขับมาถึง 1,300 วัตต์ท่านผู้ชม ด้านหน้านะฮะก็เรียบหรูแบบนี้นะฮะ ที่จุดเด่นเลยนะที่สัมผัสนะครับ เป็นลำโพงที่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากๆท่านผู้ชม สามารถที่เคลื่อนย้ายไปทำงานแบบสะดวกสบายมากๆ ตั้งแบบนี้ก็ได้ ตั้งเป็นแบบ stage monitor ก็ได้ ใส่ขาตั้งก็ดีนะท่านผู้ชม ด้านหลังก็แบบนี้นะฮะ มี Input มี Output ให้ใช้งานครับ มาพร้อม DSP Mode เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Music Vocal Speech นะครับ แล้วก็ Flat นะฮะ ไปเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นพวก boost นะฮะความถี่ต่ำๆขึ้นนะครับ แล้วมีพวกกันหอนมาด้วยนะครับเขาเรียกกันว่าเล็กพริกขี้หนูจัดเต็มที่สำคัญนี่มีบลูทูธด้วยท่านผู้ชม เอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงได้เลย
Dicen que el viento deja de soplar por un segundo cuando te enamoras. Si nos quedamos callados, la vida siempre será la misma. Lelo, lelo. Y si bailamos pegado, la vida no será la misma. No, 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 no. Te Quiero a mi lado el resto de mi vida.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรโมชั่นชุดนี้นะฮะกับคุณภาพเสียงที่เราอัดบันทึกเป็น guideline นะท่านผู้ชมนะต้องบอกว่านะฮะที่ผมทดลองทดสอบนะก็มีความชัดเจนนะครับและใช้งานง่ายแล้วก็เสียงดีจริงครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการมาทดลองทดสอบนะก็สามารถมาที่ช็อปของเรานะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าราคาโปรโมชั่นสุดร้อนแรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ราคาเต็มนะคะพี่เทพจาก 70,500 บาทนะคะ
ครับ
สิ้นปีนี้นะคะลดไปเลยเหลือเพียง 43,700 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะพี่เทพ เซตนี้เขามีของแถมด้วยค่ะ
ฮะ
นี่เลย สาย XLR นะคะ 10 เมตร 2 เส้นค่ะ
อ๋อก็ไปต่อจากมิกเซอร์ไปหาลำโพง10 เมตรโอ้ยาวพอสมควรนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่พอพี่เทพก็มีเหมือนกันนี่ ถ้ามีลำโพงอย่าลืมขาตั้งนี่เราก็คิดมาเรียบร้อยนะฮะขาตั้งนะ stand แบบมาตรฐานนะ1คู่นะฮะเอาไปใช้งานกับลำโพงคู่นี้ได้เลยครับ
สำหรับระยะเวลาโปรโมชั่นนะคะ วันนี้จนถึง 12 มกราคม 2025 เลยค่ะ
โอ้ก็มีเวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะฮะสามารถเข้ามาทดลองทดสอบนะอย่างที่เรียนไปนะครับแล้วก็สามารถนะครับเข้าชมนะครับเขาเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่
ค่ะ
www.sounddd.shop ของเรานะครับมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเลยท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาเราอัพคลิปลงใหม่ทุกครั้งครับผม
ฝากไว้ด้วยค่ะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
sounddd.shop.